อูบอกมาบอกว่าก่อนจบฮะคุณผู้ชมบอกว่าเล่าเรื่องรุ่นน้องบางแสน
พี่ป๋องเคยฟังแล้วเราเคยเล่าให้กันฟังแล้ว
อ๋อแล้วนานแล้วดิโอ้ยแต่เรื่องสนุกมาก
ช่องเราใช่เป็นสิบปีแล้ว
ใช่เรื่องนี้สนุกมากโอ้ตอน
เออเป็น
อ่า
นี้แบบโอ้ยคนดูแล้วไอ้บ้านผีเคลี้ยงอ่ะ
มัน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 เชื่อมกันเลยพี่มันเชื่อมกับบ้านผีเคลี้ยงเลยคือตอนที่ไปกับพี่ป๋องอะบ้านผีเคลี้ยงอะที่เราเจอกันอะเจอเหตุการณ์ในบ้านแล้วผมออกมาแล้วผมไม่ไหวแล้วอะ
อืม ใช่
วันนั้นอะผมรู้จักกับน้องอุ๋มอิ๋มวันแรกอุ๋มอิ๋มปัจจุบันก็คืออุ๋มอิ๋มคนเห็นผี
อื ม ครับ จ้ะ
อ่าร่างอากงเฮงเจียนะ
อืมอืมอืม
คือวันนั้นเราใช้ บี บี กันอยู่แล้วเราก็แลกแลก บี บี พิน บี บี กันว่าอิ๋มเป็นเบื้องหลังใช่ไหมอิ๋มอ่าบอกพี่นะว่าอ่ามันจะ on air เมื่อไหร่ไอ้เทปที่เราไปกันนะพี่ป๋อง
อืม
หลังจากนั้นอะช่วงนั้นอะ น้องผมที่บางแสนใช้คำว่าน้องสนิทกันผู้หญิงเพิ่งตายแบบประมาณ
ครับ
วันสองวันเอง
อืม
เออ
อืม
แล้วเขาก็เอาไว้ประมาณเจ็ดวันก็คุยกับอุ้มอิ๋มอุ้มอิ๋มก็ทักมา พี่เทปจะ on air แล้วนะเทปที่เราไปกันจะ on air แล้วนะบอกพี่กลัวไหมมันถามมาอย่างนี้ ผมก็บอกไอ้ในทีวีพี่ไม่กลัวแล้วล่ะตอนเนี้ยเพราะว่ามันผ่านไปแล้วเหตุการณ์
อ่า
อืม
วันนั้นมันกลัวจนมันเลิกกลัวแล้วแต่สิ่งที่ตอนนี้ที่พี่กลัวอยู่อ่ะอิ๋มคือน้องพี่เพิ่งตายเว้ย
ใช่ใช่
อ่า
แล้วตอนนี้ไปหาทุกคนที่อยู่ในวงพี่แล้วแบบคือตอนนี้คือจับกันเป็นก้อนนอนกันเป็นกลุ่มเลยคือไม่สามารถนอนเดี่ยวได้อืมอิ๋มก็เลยบอกว่าน้องคนนั้นน่ะอยู่กับหนูพี่เฮ้ยเป็นไปได้ไงอิ๋มคือใครเรายังไม่รู้เลยว่าอิ๋มคือคนเห็นผีคืออะไรเพราะว่าเราแค่แลกพินกันเพื่อที่จะให้อิ๋มบอ
อืม
อืมอืมี่
กว่าพ ทอฟฟี่ on air แล้วนะคอยดูนะ
อ่า
มันดันทักมาวันที่สามของการตายของน้องพอดี
อ่า
แล้วผมก็เลยบอกว่าสิ่งที่พี่กลัวเนี่ยตอนนี้พี่กลัวน้องพี่มากตอนนี้ไม่ได้กลัวในทีวีละแต่ก็รอดูอยู่แหละสรุปอิ๋มบอกว่าน้องอยู่กับหนูพี่
อืม
หนึ่งคือเขาไม่เคยเจอกัน
อ่า
ครับ
เขาไม่เคยเห็นกันเขาไม่รู้จักกันแน่นอนแต่อิ๋มบอกรูปพรรณสันฐานได้หมดพี่ก็เลยบอกว่าเขามาแบบสวยๆหรือมาแบบสภาพที่รถชนอิ๋มบอกว่ามาสภาพรถชนเลยพี่
อุ้
โอ
โอ้โห้มาสภาพ
ย
ย
รถชนเราอยู่ในห้องดับจิตเราเห็นศพทุกอย่างแล้วเรารู้ว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง อิ๋มบอกละเอียดทุกอย่าง บอกว่าหัวข้างนี้ยุบอวัยวะภายในแตกน่าจะตับแตกนะพี่ซึ่งเราก็ช็อกแล้วเฮ้ยใช่ตับแตกหัวแตก อิ๋มเริ่มเล่าทีละช็อตทีละช็อตอิ๋ม พี่ไม่ไม่ไม่คุยบีบีละโทรเลยดีกว่าเนี่ยหนูกำลังจะเข้าบ้านแล้วพี่พี่อยากถามอะไร
อืม
เดี๋ยวถ้าหนูเข้าบ้านแล้วเนี่ยบ้านหนูจะมีศาลน้องเขาต้องลงรถก่อนเขาพยายามหาคนคุยกับพี่แล้วพี่คุยกับหนูเรื่องเรื่องนี้พอดีเขาจูนติดเขาก็เลยมาอยู่มาโผล่ข้างหนูเนี่ยหนูก็ไม่รู้เอ้ยอย่ามาไงวะอยู่ๆมาโผล่บนรถข้างๆแล้วก็นั่งแบบสภาพ
อ่า
เละอะ แล้วก็บอก อ่ะงั้นขอเวลาพี่ครึ่งชั่วโมง พี่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่อิ่มพูดเป็นเรื่องจริงตายยังไงอิ่มบอกว่า มีคนขับรถตามรถเขาแล้วเขาโทรศัพท์เข้ามือถือเขา แล้วก็คือเขาก็หยิบหยิบหยิบแล้วกำลังขับไปแล้วโทรศัพท์มันหล่นไปอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ก้มเก็บโทรศัพท์ฝั่งนี้แล้วเงยหน้าขึ้นมารถสิบล้ออยู่ข้างหน้าเขาก็ชนปึ้ง ก็คืออันเนี้ย โขกเกียร์ หัวโขกพวงมาลัยหัวก็เลยยุบฝั่งนี้ตรงนี้โขกพวงมาลัยก็ตับแตก
อืม
ก็เลยเสียชีวิตเฮ้ย รู้ได้ไงวะ ซึ่งผลวินิจฉัยก็คือตับแตกกับหัวกะโหลกเราเห็นแล้วเล็บข้างไหนยุบอ่ะเออผมสีอะไรผมสีทอง
อืม
ยาวขนาดไหนยาวครึ่งหลัง สูงขนาดไหนสูงร้อยห้าสิบกว่า คือบอกรูปพรรณสันฐานได้หมดทุกอย่าง หนักขึ้นหนักขึ้นถึงขนาดว่าวันต่อๆมาเนี่ยพี่น้องมาอีกแล้วจะคุยกับพี่คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรตอนนี้ก็คือหลอนกันไม่หมดแล้วเนี่ยเพราะว่าระหว่างนั้นอ่ะเดี๋ยวไปโผล่ตรงนู้นไปโผล่ตรงนี้ไอ้ มือกีตาร์เห็น
อืม
เด็กรดน้ำต้นไม้บ้านผมเห็นจนลาออกอ่ะผมจะมีบ้านที่บางแสนหลังนึงตอนนั้นก็คือจะปลูกต้นไม้เยอะมาก
อืม อืม
ผมก็จะให้มีคนไปรดน้ำต้นไม้ทุกวันไปคอยตัดหญ้าไปอะไรเงี้ยมีวันหนึ่งมันเข้าไปรดน้ำต้นไม้มันเห็นยืนอยู่ในบ้านผม
อื
เฮ้ย
ม
อย่างเงี้ยแล้วก็ตาแบบแดงๆมันก็ทิ้งสายยางน้ำก็ไม่ปิดประตูบ้านก็ไม่ปิดผมอยู่กรุงเทพมันโทรมาพี่พี่ผมผมทำไม่ได้แล้วนะพี่พี่ให้คนไปปิดน้ำปิดประตูบ้านพี่เอ้าแล้วมึงไม่ปิดให้กู
เออ
เออ
ผมไม่ไม่ไหวแล้วสติแตกไป
เออ
อ่าแล้วก็เอ้ยยังไงวะเนี่ยเริ่มดุขึ้นดุขึ้นเขาก็บอกว่ามาเนี่ยไม่ได้มาหลอก
เออ
เขามาใช้ชีวิตประจำวันปกติพี่ทำคลิปเล่น
อืม
YouTube กันหนูก็ไปนั่งดูมันเป็นช่วงตายโหงอ่ะมันมันไม่รู้จะไปไหนมันมันยัง
อืม ครับ
มันไม่ทันตั้งตัวนะคะ
มันยังใช่มันก็ยังทำชีวิตประจำวันอยู่เขาเคยมาเคยไปอะไรเงี้ยบอกเออแล้วเอาอะไรจะเอาอะไร เอานาฬิกาแล้วก็ตุ้มหูนาฬิกาอะไรวะสีชมพู พี่เป็นคนไม่จำ detail อยู่แล้วว่ามึงใส่อะไรมาบ้างอะ
อืม
ตุ้มหูข้างเดียว แล้วก็นาฬิกาอันหนึ่งสีชมพูอยู่ในบ้านพี่ทอฟฟี่ซึ่งอิ่มก็ไม่เคยมาบ้านผมแล้วผมอยู่มาเนี่ยผมก็ไม่เคยหาหาไม่เคยเจออยู่มาวันหนึ่งฟึบกำลังกลับเข้าบ้านแล้วก็ดื่มกึ่มๆเข้าไปฟื้ห้องนอนผมเนี่ยจะอยู่ห้องตรงข้ามกับห้องน้องซึ่งน้องมันเคยนอนห้องนี้ประจำเปิดเข้าไปในห้องตอนประมาณตีสี่ ไม่รู้อะไรดลใจให้เปิดเก๊ะที่โต๊ะเขียนหนังสือ นาฬิกาสีชมพูแม่งวางอยู่ในนั้น
อื
ตุ้มหูวางอยู่ในนั้นผมคว้านาฬิกาตุ้มหูได้ผมไปวัดเลย
ม
รอพระบิณฑบาตเสร็จ เพื่อที่จะแบบให้ส่งให้น้องอะเออดุมากแล้วก็ตอนนั้นอะผมเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่พัทยาระหว่างที่ผมอยู่กับบ๊อบบี้แล้วก็ปีโป้นะนักร้องเก่าผมอะอยู่กันสามคนนั่งเล่นกีตาร์อยู่ในห้องอยู่ๆ dimmer ไฟมันดับดับเองอะฟื้ดับปุ๊บแล้วก็มองหน้ากันแล้วแล้วตอนนั้นก็คือเพิ่งเพิ่งตายได้ประมาณไม่ถึงเดือนแล้วมั้งแล้วก็โอ้โหอย่างเฮี้ยนต่อเนื่องเว้ย สักแป๊บหนึ่งเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามาจากพี่คนหนึ่งที่อยู่บางแสน ตอนนั้นอะผมกับโป้เนี่ยจะสนิทกับน้องมาก บอกเฮ้ย มึงช่วยคุยกับน้องให้หน่อยดิ เนี่ยมาเข้าแฟนกูเนี่ยอยู่ที่แหลมแท่นเขาก็เปิดโฟน แล้วก็ให้คุย ไปเข้าแล้วไปกรี๊ดไปแบบโมโหอะโมโหว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ที่ที่บางแสนไอ้โป้มันก็เลยปากหนักมันก็เลยพูดไป
เออ
บอกว่ามึงจะไปแกล้งเขาทำไม มาหากูนี่อย่าไปแกล้งเขาออกจากเขามาหากูนี่มีอะไรมาพูดกับพี่นี่แป๊บเดียวอะลูกหัวเตียงอะลูกใหญ่ๆลูกที่ว่าโชว์หล่นมาข้างนึงปึ้งข้างหลังเราอะกระโดดปึ้งวิ่งออกไปหน้าห้องกันแล้วก็เราพอเราสามคนเราไปอยู่หน้าระเบียงห้องแล้วอะในห้องน้ำอะมันมีก๊อกน้ำเสียงเปิดน้ำวู
เออ
ลงถังอะซึ่งไม่มีใครอยู่อะพี่แล้วเสียงขันกุ๊กกังกุ๊กกังคือไอ้มึงพูดทำไมโป้
อืม
แล้วเอาไงเนี่ยแล้วแล้วกูนอนไงอะห้องเนี้ยก็ไปนอนกองรวมกันหมดก็คือค่อยๆย่องไปปิดน้ำมันอยู่ในห้องน้ำมันอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำไปปิดน้ำแล้วก็คือไปกองอยู่กันห้องเดียวสามห้องสรุปแล้วใช้แค่ห้องเดียวนอนกันสามคน
เออ เออ
ก็คือ เรียกมาทำไมก่อนเรียกมาก็คุยไม่ได้เรียกมาแล้วให้มาทำไงอะให้มานั่งคุยกันอย่างนี้อะกูไม่เอานะหรือจะให้มาลงใครมาเข้าใครมานั่งตกลงกันไม่เอา
เออ
เรียกมาก็ได้แค่นี้ก็ให้มันรู้สึกว่ามันมาหามึงแค่นี้แล้วมึงนอนได้ไหมสรุปเรียกมานะนอนไม่ได้กันอีกจนวันที่ครบร้อยวัน
เออ
อิ๋ม บอกว่าเขาอยากได้พระ องค์ใหญ่ๆไปทำบุญให้เขาที่บ้านเกิดเขาที่จังหวัดเพชรบุรีจังหวะนั้นน่ะเราก็เช่าพระและเอารถบ๊อบบี้ไปขนพระเอาห่อเตรียมรอไว้สองวันละคอนเสิร์ตเข้า
อืม
จังหวัดเพชรบุรีสมมุติว่าพรุ่งนี้เราจะมีการเอาพระไปถวายให้น้องร้อยวันเนี่ยที่วัดบ้านเขาที่เพชรบุรีคืนนี้คอนเสิร์ตอยู่ๆโผล่เข้ามาที่เพชรบุรีแล้วก็คือเหมือนกับว่าให้เราเดินทางก่อนหนึ่งวันเล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเช้าตื่นมาแล้วเข้าวัดเลยง่ายๆเลย
เออ
อ๋อ
ส่งงานมาให้หนึ่งงาน
ไม่น่าเชื่อ
เราก็เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากสนุกสนานประมาณเที่ยงคืนกว่าอิ๋มบีบีมาแล้วครับพี่อยู่ไหนกันอยู่ในผับเลยกำลังเต้นกันเลยโอ้โหสนุกสนานเลยพี่กลับห้องด่วนเลยน้องจะคุยด้วยครั้งสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยกลับห้องกลับห้องทุกคนก็ไปนั่งกองอยู่ที่ห้องในโรงแรมแล้วก็เริ่มเปิดโฟนแล้วก็นั่งเอาโทรศัพท์วาง
อืม
เริ่มสนุกแล้วเฮ้ยยังไงขอบคุณนะโอ้โหให้งานด้วยเริ่มจากความกลัวมากๆเป็นผ่อนคลายแล้วเริ่มรู้แล้วว่าน้องมันไม่ได้มาหลอกแต่มันแค่มาหยอกล้อมาใช้ชีวิตประจำวันแต่อย่างเงี้ยบ่อยๆไม่เอานะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาพระไปทำให้แล้วนะเออเดี๋ยวหนูจะไปแล้วถึงเวลาแล้วอ่าขอบคุณมากสำหรับพระอะไรนะก่อนเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยจะเจอฝนตกนะขับรถระวังระวังเพราะถนนมันลื่นต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็นถนนสองเลนแล้วก็ในวัดเนี่ยเขาเลี้ยงหมาเยอะ ในวัดเนี่ยจะจะเหม็นกลิ่น หมาหน่อยเพราะว่าฝนตกเนี่ยบวกกับอุจจาระหมาบวกกับกลิ่นหมาสาบมันเนี่ยมันจะทำให้คนคนหนึ่งในในในวงที่มันแขยงเรื่องนี้
อืม
มีอาการ เราก็มองแล้วเรารู้แล้วว่าในวงเรามีใครแขยงเรื่องนี้ก็นอนกันแต่ก่อนนอนแล้วก็บอกหนูตอนนี้หนูอยู่ไหนอะ ก็อยู่กับพี่อิ๋มไง พออยู่กับพี่อิ๋มเสร็จปุ๊บถ้าหนูมาเนี่ยมาที่เราเนี่ยใช้เวลานานไหม
อ๋อ
เขาก็ตอบมาว่าแค่พี่หลับตาและลืมตาหนูก็อยู่กับพี่แล้ว
อืม
มันคือมันแวบเดียวเท่านั้นแบบอ๋องั้นอยู่กับพี่อิ๋มนะไม่ต้องมาเราก็บอกไม่ต้องมาอ่าแล้วก็ก็กึ่มๆอ่ะก็มีคนกวนตีนอ่าแล้วทำยังไงถึงจะรู้ได้ว่าหนูมีอยู่จริงแล้วแบบ
อ่า
เฮือกสุดท้ายพลังงานของหนูเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างอ่าของของกันละปลายสายก็พูดมาว่าพี่มองไปที่หน้ากระจกเราก็ทุกคนนั่งบนเตียงเตียงคู่อ่ะเอาห้าหกคนมองไปหน้ากระจกพี่จะเอาอะไร
เออ
บนหน้ากระจกให้ล้มตอนนี้มีขวดสเปรย์อยู่หนึ่งขวด มีไดร์เป่าผมมีแก้วน้ำวางอยู่มีกระเป๋าวางอยู่ทุกคนแม่งไอ้เหี้ยทีละชิ้นเลยอะมีครบเลยเหรอเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเราก็บอกไม่ต้อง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 ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละไม่อยู่ตรงนั้นไม่ไม่ต้องเอาอะไรขยับเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
อุ้ย
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อิ่มก็หัวเราะแล้วบอกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญให้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาพระไปถวายให้ไม่ต้องทำอะไรหล่นแค่นี้พอแล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เออ
เออ
ว่ามีอยู่จริง
เออ
ก็แยกย้ายกันนอนตอนเช้าตื่นขึ้นมาปึ้ง ขับรถออกมาไม่ใช่หน้าฝนฝนตกตลอดทางเลย
อืม
อืมเหมือนที่น้องบอก
ไม่ใช่หน้าฝน ฝนพรำตลอดทางเข้าไปโอ้โหกลิ่นหมาแบบ เหม็นสาบแบบคือที่น้องบอกทุกอย่าง
เออ
ไอ้ตัวนั้น เข้าวัดไม่ได้แล้วไปแล้ววิ่งออกไปนอกวัดแล้วเพราะว่าเขาแขยงทุกอย่างที่บอกมาเป็นจริงหมด
เออ เอ
อืม
อืมแล้วก็
อ
เราก็เอาพระไปทำการถวาย
ครับ
อ่าแล้ว วัดนั้นน่ะท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นญาติโดยตรงกับน้องคือเป็นคุณคุณปู่หรือคุณทวดอะไรของน้องเลยซึ่งเป็นเกจิที่เพชรบุรีเลยอ่าหลังจากถวายเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
เราก็มายืนเล่นกีตาร์ตอนนั้นวงสามบาสิบกำลังทำใหม่ๆ
อืม
ก็ทุกคนก็ไปรวมอยู่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้น้องฟัง ครั้งสุดท้าย
อืม
อยู่ในสระว่ายน้ำไอ้สระไม่ใช่สระว่ายน้ำเป็นสระน้ำของวัดเป็นสระขุด
อืม
แล้วก็ไปยืนอยู่ที่สระกัน ตอนนั้นชอบทำคลิปไงฮะชอบทำคลิปแล้วก็ไปยืนเล่นเพลงที่เขาเขาชอบกันริมสระน้ำปึ้งปึ้งปึ้งก็ถ่ายรูปกันไอ้พวกน้องๆเด็กวงก็กดรูปกดรูปตามมุมต่างๆแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรพอขึ้นรถปุ๊บเรามาย้อนดูรูป มันติดเงาผู้หญิงลักษณะน้องอะสีดำยืนอยู่ไกลๆแบบยืนดำๆอยู่ไกลๆ
อ๋อ โอ
โอ้โห
้
อย่างหลอนอะขนลุกไปหมดเลยแบบ
<laughs>
ซึ่งตอนก่อนเนี่ยภาพถ่ายติดวิญญาณเนี่ยจะเห็นจากรายการพี่เยอะ
เออ ใช่ใช่
ผมผมน่าจะเคยเอาให้ให้พี่ดูหรือในรายการเราดูด้วยภาพนั้นนะ
เออ
แล้วมันอยู่ในเครื่อง บี บี มันมันลบ
อืม
อื
ไปแล้วไม่ได้ไม่ได้เก็บเอาไว้
ม
มัน
โอ้โห
อันนี้อันนี้เล่าแบบรวบรัดนะ
นี่รวบรัดนะเพราะความเป็นจริงอะเรื่องมันยาวมากต่างๆแล้วมันสนุกมากแต่ว่าว่าตอนนี้ได้ว่าตอนคนอวดผีเนาะ
รวบรัดคร่าวๆนะ ยาวมากยาวมาก ใช่ใช่มี
อ่า
นอนกอดพี่ท็อปด้วยเนี่ยอันนี้นอนกอดด้วย
คนอวดผี เออโอ้โหสุด
นอนกอดนี่คือมานั่ง
คือแล้วทอฟฟี่มันเล่าแบบโหดมากอะ
เราก็นึกว่าน้องนั่งข้างๆมันนั่งตรงเข่าเนี่ยเบาะอยู่กับพื้นเนี่ยนั่งซึบครึ่งหลับครึ่งตื่นเอ๊ะมานั่งทำไมวะเบาะมันก็มีนึกว่าเรานึกว่าเอโป้มันนั่งฟึบสักแป๊บนอนตึงอ่ะนอนด้วยนอนไม่พอ กายแล้วก็กอดเงี้ยแล้วก็เอ้า
อ๋อ
นึกว่าด่าในใจแต่ลืมตาไม่ขึ้นนะมึงจะกอดกูทำไมวะเนี่ยสักแป๊บหนึ่ง <laughs> อยู่ข้างหูเราเงี้ยพี่ก็กระเด้งบึ้งขึ้นมาแล้วก็วิ่งเข้าไปห้องไอ้บ๊อบบี้ตอนนั้นห้องเราจะเปิดประตูชนกันว่าห้ามปิดประตูห้อง ห้ามปิดเด็ดขาดเพราะตอนนั้นอยู่ในเจ็ดวันเจ็ดวันอันตราย
อื ม
อืม
คือหลอนมากกระโดดไปกองอยู่ห้องบ๊อบบี้กันหมด
โอ้โหต้องไปย้อนดูต้องไปย้อนดูนะครับอ้าววันนี้ขอบคุณมากท๊อฟฟี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
หายป่วยเร็วๆนะฮะขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
มาก
เลยค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ะ